มาเริ่มข่าวแรกกันเลยดีกว่านะ เป็นประเด็นร้อนที่เราต้องตามต่อนะคะ
อืม
นั่นคือการที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
ครับ
บุกเข้าจับกุมฮาเวิร์ดหวังค่ะ
เพราะว่าฮาเวิร์ดหวังเนี่ยนะครับเป็นบุคคลต่างชาติที่ติดบัญชีบุคคลต้องห้ามเข้าในเข้ามาในราชอาณาจักรไทยครับ
อืม ค่ะ
ฮาเวิร์ดหวังนักร้องชาวไต้หวันถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองรวบตัว เมื่อช่วงเย็นวานนี้ขณะไปฟิตเนสย่านพระรามเก้าค่ะ รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ให้สัมภาษณ์กับ NineEntertain ระบุว่า พอทราบข่าวว่าฮาเวิร์ดหวังก่อเหตุบุกรุก พร้อมทำลายข้าวของบ้านแฟนสาวย่านลาดพร้าวจนเป็นข่าวใหญ่เมื่อวันก่อน จึงเร่งแกะรอยจากระบบโทรศัพท์ที่ใช้ เพราะฮาเวิร์ดเป็นชาวต่างชาติที่ติดบัญชีบุคคลต้องห้ามเข้ามาในราชอาณาจักรไทย เนื่องจากก่อคดีถึง สาม ครั้งในปีที่แล้ว คือทำร้ายร่างกาย คดีเสพยาบ้า และคดีครอบครองกัญชาค่ะ
เป็นพระราชบัญญัติเป็นพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะว่าเมื่อคนคุณเป็นคนต้องห้ามเราเนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาบ้านเรา
เขาแสดงท่าทีขัดขืนอะไรไหมครับตอนติดตามจับกลุ่ม
ครับเขาบอกว่าเขาติดที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่มาเลเซีย เซ็นสัญญาแล้วไปสามเดือนอะไรเนี่ยครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่าฮาเวิร์ดหรือเดิมใช้ชื่อว่านายหวังเวยลี ได้กลับไปเปลี่ยนชื่อที่ไต้หวันเป็นหวังเหลียงจิง พร้อมเปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่เพื่อกลับเข้าประเทศไทยอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา โดยได้วีซ่านักท่องเที่ยว หกสิบ วันค่ะ ทันทีที่รวบตัวได้ตำรวจจึงนำตัวมาควบคุมที่สถานกักตัวคนต่างด้าว โดยมีมารดาของฮาเวิร์ดหวังมาเยี่ยมลูกชายด้วยอาการเคร่งเครียด พร้อมให้สัมภาษณ์กับ NineEntertain แบบ Exclusive ว่าเสียใจกับเหตุที่เกิดขึ้น เพราะฮาเวิร์ดไม่สามารถเดินทางเข้ามาเมืองไทยได้อีกต่อไปค่ะ
เสียใจแต่ว่าเขาไม่ระวังตัว ไม่เคยคิด อืม ว่าทำอะไรไปแล้วเราจะเจออะไรกลับมาอีกไม่ได้คิดเลยแค่ตามอารมณ์เขาเขาจะทำอะไรเขาเป็นคนที่ เอ่อยังไงอะตรงตรงเกินไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่เป็น พูดอะไรก็ตรงตรงอืมเป็นอย่างนี้
หลังจากนี้จะบอกเขายังไงเนี่ยมันไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีก
ก็มาม่าไม่สามารถอยู่กับเขาตลอดชีวิตไปถูกไหมเออเขาต้องดูแลตัวเองแค่นั้นแค่เสียใจว่า เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็อยู่กับแม่ตลอด
อืม
อืมตอนนี้ต้องแยกทาง
อืม
มัน ยังไงอะ เสียใจมาก
ม้าอยากให้เขากลับมาเมืองไทยไหมครับ
สมมติว่ากลับมาได้แต่ไปขอเขาให้เขากลับมา อืม เพราะว่า โอเคตามวัยรุ่นนะเขาต้องมีผิดอะไรบ้างต้องอภัยให้ให้โอกาสเขาสมมติว่าหลังจากนี้เขาทำตัวดีทุกอย่างเอ่อ อัปเดต ทุกอย่างเอ่อ improve น่าจะให้โอกาสเขา
แม่ฮาเวิร์ดหวังเผยอนาคตลูกชายอีกว่าจากนี้คงต้องย้ายไปรับงานในประเทศอื่นๆ หรืออาจจะให้ลูกชายกลับไปเรียนต่อค่ะ ในขณะที่ตำรวจสน.ลาดพร้าวก็เร่งขอหมายศาลเพื่ออายัดตัวฮาเวิร์ดหวังที่ถูกกักตัวอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก่อนจะถูกส่งตัวออกนอกราชอาณาจักรไทยค่ะเพราะอดีตนักร้องหนุ่มเพิ่งก่อคดีบุกรุกและทำลายทรัพย์สินบ้านแฟนสาวจนเป็นข่าวใหญ่เมื่อวันก่อนว่าฮาเวิร์ดบอกรักด้วยเลือดโดยคดีนี้นะคะแม้เอมมี่อมรวรรณจะเพียงลงบันทึกประจำวันไว้ก็ตามแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นคดีอาญาที่ไม่สามารถยอมความได้และขณะนี้จึงประสานนำตัวมาดำเนินคดีที่สน.ลาดพร้าวต่อไป
คุณผู้ชมครับความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้นะครับทางศาลอาญารัชดาได้อนุมัติหมายจับฮาเวิร์ดหวังแล้วนะครับในข้อหาบุกรุก
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้ครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายดังกล่าวไปอายัดตัวฮาเวิร์ดหวังที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะครับเพื่อนำตัวฮาเวิร์ดหวังมาดำเนินคดีที่สน.ลาดพร้าวต่อไปครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ และสำหรับคดีนี้นะคะ ก็ติดตามได้ทุกช่วงข่าวของ NineEntertain นะคะ ก็จะตามติดมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันต่อไปนะคะ